สวัสดีกันด้วยครับก็กลับมาอยู่กับผมโตะและนี่คือรายการแปลสตอรี่การ์ดของ Touhou LostWord part ที่ ยี่สิบ ครับ วันนี้เนี่ยก็มีเรื่องแถมด้วยนะครับ และเรื่องแถมเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับสตอรี่การ์ดในวันนี้นะ เรื่องแถมที่ว่านี่เนี่ยก็คือตำหนักหยกขาว Hakugyokurou ข้อมูลตัวนี้เนี่ยมาจากบล็อกท่านSabreครับ แล้วก็เป็นข้อมูลที่อยู่ในหนังสือโทโฮกุมอนชิกิ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ตำหนักหยกขาวนั้นเป็นเรือนไม้ที่มีสวนกว้างขวางอย่างไม่น่าเชื่อ ตระกูลไซเกียวจิเป็นเจ้าของที่แห่งนี้ สำหรับโลกวิญญาณนั้น ตระกูลไซเกียวจิ ถือเป็นตระกูลพิเศษที่มีชื่อเสียง และได้รับอนุญาตให้ตั้งรกรากถาวรในโลกวิญญาณ ร่วมกับเหล่าซากุระแห่งโลกวิญญาณ โดยใช้ตำหนักหยกขาวเป็นที่ควบคุมดูแล พวกยูเลที่อยู่ในโลกวิญญาณนั่นเองครับ เนื่องจากภายในตัวอาคารมิได้เปิดให้เข้าชมโดยสาธารณะ จึงไม่ทราบถึงรายละเอียด แต่ก็เล่ากันว่า ส่วนที่เป็นเรือนนั้นจะล้อมรอบส่วนกลางของสวนหินเซนในลักษณะคล้ายตัวอักษรโคะ เป็นตัวโคะแบบตัวคาตาคานะนะครับ เมื่อเปิดประตูบานเลื่อนจากห้องโถงใหญ่ จะพบส่วนกลางซึ่งวางระเรียงละลาย ด้วยหินกรวด และต้นสนที่ถูกปลูกอย่างวิจิตรงดงาม หากมองลึกเข้าไปอีก จะเห็นรั้วที่ไม่สูงมากนัก และสามารถมองข้ามรั้วไป เห็นสวนซากุระที่กว้างขนาดใหญ่ได้ หากได้ทอดสายตามองทิวทัศน์ภายนอกจากตรงนี้ ในฤดูใบไม้ผลิ คงเอ่ยเอือนว่าความงดงามที่ปรากฏนั้น ไม่ใช่สิ่งที่มีจริงบนโลกนี้เป็นแน่ อาคิวคนที่เขียนข้อมูลนี้เนี่ย ได้คอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะครับว่า ไม่สิ ไม่ใช่จริงๆนั่นแหละ ที่ อาคิว พูดแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยคือโลกวิญญาณ ไม่ใช่โลกมนุษย์นะนะ ส่วนที่มาของตำหนักหยกขาวนั้นมาจากตำนานของประเทศจีนในสมัยราชวงศ์ถัง ในสมัยนั้นเนี่ยมีกวีหนุ่มนามหลี่เหอ ผมไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ เขาคนนี้เนี่ยได้แต่งบทกวีมากมายกว่า สองร้อยสี่สิบ บท และเป็นที่ชื่นชอบของผู้คน จากนั้นเขาก็ได้ไปเข้าสอบจอหงวน แต่เขาดันสอบตกครับ หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตของเขาก็ไม่ราบรื่นมากนัก จนจบชีวิตลงด้วยวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี ตอนที่เขากำลังจะตายเนี่ย เขาก็ได้ยินเสียงในฝันของเขาว่า ตำหนักหยกขาวถูกสร้างจนเสร็จสมบูรณ์แล้ว จงมาร่วมกันพรรณนาความงดงามของมันเถิด ในช่วงท้ายของราชวงศ์ถัง บทกวีของเขาเนี่ยก็ถูกค้นพบ แล้วก็เป็นที่นิยมขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับ ที่ไม่ได้รับการยอมรับจากขนบธรรมเนียม จึงไม่ถูกกล่าวถึงมากนัก อีกทั้งเขายังถูกมองว่าเป็นนักกวีประหลาด จนได้รับฉายาว่าอสูรกวี หากมองจากต้นแบบที่มาของตำหนักหยกขาวแล้วเนี่ย มันก็น่าจะมีศิลปะและสถาปัตยกรรมแบบจีน ในสมัยราชวงศ์ถัง แต่ท่านซุนเนี่ยก็ได้แก้ไขเล็กน้อย จนกลายเป็นสถาปัตยกรรมแบบญี่ปุ่นแทน แต่โดยรวมเนี่ยก็ยังคงความเป็นจีนเอาไว้อยู่ ทีเนี้ยถ้าพูดถึงตำหนักหยกขาวแล้วก็จะพูดถึงโลกวิญญาณอยู่แล้วเนี่ย ก็คงขาดอีกอย่างหนึ่งไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือต้นซากุระโยไค ไซเกียวอายาคาชิ เรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนไปตอนที่พ่อของยูยูโกะยอดกวีผู้ยิ่งใหญ่ ได้เลือกที่จะหลับไหลตายอยู่ใต้ต้นซากุระตามประสงค์ของตนเอง ทีนี้เนี่ยด้วยความที่พ่อของยูยูโกะดังมากครับ ก็เลยมีคนทำตาม พอซากุระต้นนี้เนี่ยบานสะพรั่งเมื่อใด ก็จะมีคนเดินทางมาตายอยู่เรื่อยๆ ทุกปีไม่มีขาด ต้นซากุระเนี่ยก็ได้ดูดเลือดผู้คนอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นโยไคซากุระที่มีพลังในการชักชวนให้ผู้คนไปสู่ความตาย และมันเนี่ยก็ถูกเรียกว่าไซเกียวอายาคาชิ ปัจจุบันไซเกียวอายาคาชิอยู่ในตำหนักหยกขาวแห่งโลกวิญญาณ ว่ากันว่าร่างเนื้อของยูโกะและมนุษย์จำนวนมาก หลับไหลอยู่ใต้ไซเกียวอายาคาชิ เพื่อผนึกมันเอาไว้ ด้วยเหตุนี้มันจึงไม่บานสะพรั่งอีกเลย แต่ก็เคยเกือบอยู่แหละ โอเค ไปต่อกับเนื้อหาหลักเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บปั๊บสุดๆ story card ในวันนี้เนี่ยก็เป็น story card ระดับสามดาวธรรมดาธรรมดาที่แทบจะไม่มีอะไรโดดเด่นเลยนะครับ และมันก็มีชื่อว่า Netherworld โลกวิญญาณ หรือในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคือเมไค แต่ถ้าเมไหนเนี่ยก็จะเป็นชื่อหนังไทยนะครับ มาดูที่ passive ก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อ spell card ถูกใช้งาน damage ธาตุดาวจากศัตรูเนี่ยจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn อีกอันนึงเนี่ยบอกว่าเมื่อ spell card ถูกใช้งาน damage จากใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพระจันทร์จะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn เกี่ยวข้องกับพระจันทร์เยอะอยู่นะ อ๋อใช่ลืมบอกไปว่ามันจะบวกโจมตีหยินกับป้องกันหยินนะครับ มาที่ข้อมูลแรกกันเลยดีกว่า ข้อมูลที่หนึ่งนะครับ สิ่งมีชีวิตที่ไร้บาปจะใช้เวลาของพวกเขาอยู่ที่นี่ในฐานะวิญญาณ จนกว่าพวกเขาจะขึ้นสวรรค์หรือไปจุติใหม่ ฤดูกาลของที่นี่ช่างงดงาม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับซากุระที่ผลิบานอย่างน่าทึ่ง แมลงนกและสัตว์ต่างๆ ในที่แห่งนี้ต่างก็ตายกันหมดแล้ว มันเลยเงียบสงัดราวกับล่องลอยไปในท้องฟ้า ตามข้อมูลจากโทโฮกุมอนชิกิเนี่ยบอกว่าเมื่อมนุษย์ตายวิญญาณของคนคนนั้นเนี่ยก็จะเดินทางผ่านถนนครึ่งเป็น ข้ามแม่น้ำซันสึเพื่อไปรับการตัดสินจากยมบาล แล้วจะได้ทราบว่าจะได้ไปนรกหรือไปโลกวิญญาณ หรือจะได้ไปสวรรค์ โดยขึ้นอยู่กับน้ำหนักของบาปที่เคยทำมา แต่ถ้ามาชั่งน้ำหนักบาปที่ผมทำเนี่ยบอกตามตรงว่า ตาชั่งอาจจะพังได้นะครับ แล้วเขาใช้อะไรในการ วัดน้ำหนักของบาปวะ ข้อมูลที่สองครับ เหล่าต้นไม้ที่งดงามด้วยสีสันของช่วงฤดูกาล ทำให้ความตายเนี่ยลืมเลือนเรื่องการขึ้นสวรรค์และการจุติใหม่ ก็คือพวกวิญญาณเนี่ย มัวแต่หลงไหลกับไอตัวต้นซากุระครับจนแบบลืมพวกเรื่อง การต้องไปขึ้นสวรรค์หรือการที่จะต้องไปจุติใหม่นั่นเอง จริงๆผมกะจะพูดว่าลืมไปเลยว่าเคยมีคาบด้วยนะ ข้อมูลที่สามครับที่นี่คือโลกแห่งความตาย แต่เพราะรูที่เกิดขึ้นระหว่างเขตแดนของที่นี่กับโลกแห่งชีวิต มันเลยง่ายมากครับที่จะเดินทางเข้าไป มันกลายเป็นที่ขึ้นชื่อในการเป็นจุดชมซากุระสำหรับเหล่าคนที่รู้เรื่องนี้นะ ข้อมูลที่สี่ครับ ที่นั่นเนี่ยมีเรือนขนาดใหญ่ที่ถูกเรียกว่าตำหนักหยกขาว ไซเกียวจิยูยูโกะอาศัยอยู่ที่นี่และเธอจะมีความสุขหากคุณได้ไปเยี่ยมที่นั่นก่อนที่คุณจะ ขึ้นสวรรค์ ก็ลองไปเยี่ยมนางดูกันหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็นอกจากยูยูโกะแล้วก็พวกวิญญาณที่อยู่ใน โลกวิญญาณแล้วเนี่ยเราก็จะรู้กันดีนะครับว่ายังมีคนสวนอย่างคอนปาคุโยมุด้วยนะ แต่ก่อนที่จะเป็นโยมุเนี่ยก็จะเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าคอนปาคุโยคิ ซึ่งผมจะพูดถึงข้อมูลรายละเอียดของเขาคนนี้อีกที ในคลิปที่น่าจะลงสัปดาห์หน้าแล้วกันนะ มาที่ข้อมูลสุดท้ายครับ บางทีคุณก็จะได้ยินเสียงหัวเราะและเสียงเพลงในโลกวิญญาณที่เงียบงัน นี่เนี่ยเป็นเรื่องปกติของยูยูโกะ และเพื่อนๆของเธอที่กำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานในงานเลี้ยง ระหว่างนั้นเนี่ยก็จะฟังชุดการแสดงของวง Prism River ไปด้วย รู้สึกว่าไอ้พวกสามพี่น้อง Prism River ก็น่าจะชอบไปแสดงอยู่ที่ ตำหนักหยกขาวด้วยนี่ใช่ไหมหรือว่าผมจำผิดวะ ก็คนที่วาด art นี้เนี่ยก็เป็นตัวเกม Touhou LostWord นะครับ ไม่รู้ว่าเขาได้ reference มาจากไหนเหมือนกันนะก็น่าจะได้มาจากตัวเกม Official แหละ อืม ดูดูซากุระเต็มไปหมดเลยนะครับ ซากุระสะท้อนน้ำด้วยนะ แล้วก็มีพระจันทร์ด้วยเหรอ อืม และด้านหลังเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็น ภูเขาเหรอครับ แต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่าสถานที่ตั้งมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะไอ โลกวิญญาณเนี่ย ก็คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้เนี่ยแหละครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถมา แก้ไขเพิ่มเติมให้กันได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย เจอกันอีกทีน่าจะ วันศุกร์เลยนะ เออ ตอนไลฟ์อะนะครับ